สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
มั่นใจนะว่ายังโสดเดี๋ยวจะมีคนโปรดยืนอยู่ข้างๆพี่ไม่อยากสั่งโจทย์โปรดทบทวนอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ดิฉันลืมเลย
เออมัวแต่เต้น
<laughs> มัวแต่เต้น
เพลงอะไรอ่ะ
มั่นใจว่ายังโสด
มั่นใจมากค่ะ
ค่ะ มั่นใจว่ายังโส
ไม่มั่นเท่าไหร่
ด หลังบ้านไง
เออ
หลังบ้านก็มีแฟนแล้วหน้าบ้านโส
โสดอ่ะอุ๊ยเสียงคุ้นๆนะใครอ่ะ
ดนะ แช่มแช่มรำ
แช่มแช่มรำเขามีชื่อจริงอยู่นะคุณพี่แช่มแช่มรำอันนี้คือชื่ออัลบั้มแรกของเขา
อัลบั้ม ใช
ก็เลยเหมือน่แบบว่าคุ้นคุ้นหูกันแล้วก็เรียกกันติด่ปากกันมาตลอด
ใช ที่สำคัญนะดิฉันนึกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องดิฉัน
คุณพี่เขาเป็นผู้ชาย นะ
2519 เองรุ่นน้องชายดิฉันเลย
เออ ผู้ชายก็แบบว่าจะดูอันนี้นิดนึงถ้าไม่ได้ดูแลตัวเองถ้าไม่ได้แบบว่าทานอาหารเสริมอะไรอย่างนี้
มีอายุนิดนึง ไม่ได้ทานนิวเกซีไลฟ์พลัสไม่ได้ทานซิลวี่เห็นเป็นไงอ่ะพี่แชมบอกจะโทรมาด่าสองคนนี้
ถูก เออ
<laughs> ขออะไรอ่ะ
ไม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะปิดการขายพี่แชมป์
จริงๆนะพี่แชมแช่มรำจริงๆใครๆดูเขาก็นึกว่าอายุยังประมาณเนาะ
เออใช่
45อย่างเงี้ย
เออ
เห็นไหมยัง 38 อยู่
ไม่หรอกก็พี่เขาก็แบบว่าอาจจะทำงานหนักอะไรไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่แชมป์ติดต่อหลังไมค์ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะแนะนำให้หล่อ
จริงๆต้องกินอาหารเสริมเยอะๆ ไม่ได้ถามว่าเขาอยากกินไม่อยากกินนะ
อะ บังคับ
แค่อยากให้ดูแลตัวเองดีๆนะเพราะว่าอายุเลยวัยเลข3อัพขึ้นไปนี่เราก็ติดลมบนแล้วล่ะ
เอ อ ใช่ ถูกก็ต้องดูแลตัวเองนะ
เราไม่ค่อยลงแต่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากคงที่เนี่ยอยากคงที่ยัง
ไม่ใช่แค่ดูดีแต่ว่าสุขภาพด้วยคุณผู้ชม
อ๋อเห็นบอกมีเรื่องมาเล่าเดียนอยากฟังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
มุกไม่ออก
อย่าพึ่งสิ
อ๋อเหรอขายสินค้าก่อนขายสินค้าก่อนใช่ปะ
รีบอ่ะรีบอ่ะ เออเดี๋ยวก่อนพี่แช่มลำเราเนี่ยเขามีเขาเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ก่อนที่จะมี อัลบั้มเพลงเนี่ยก็คือเขา
อัลบั้ม
เล่นดนตรีตามร้านอาหาร แล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จากการประกวดดนตรีโฟกซองของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย
ดิฉันเข้าใจว่าเป็นคนใต้
โอ้ คนบุรีรัมย์ค่ะ
ไม่สำเนียงเสียงโอ้โห
อืม เนาะหน้าตา
ชัวร์ป้าบจริงๆแล้วไม่เกี่ยวเลยแล้วที่สำคัญแต่ว่ามีแฟนเป็นคนอิสลาม
เออ คนบุรีรัมย์ ใช่มีลูกสาวแล้วด้วยตอนเนี้ย
จ๋าเลย ใช่อิสลามจ๋าเลยเพราะว่าแฟนชื่อ
อ๋อสองคน
โอไซนา
เออมีสองภรรยาสองคนอ่ะไม่ใช่ลูกสองคนขอโทษทีค่ะ
คนโตชื่อซาลีนานะมีบุตรแล้วคนเล็
คนเล็กไม่ทราบอาจจะอยู่ในท้องหรือยังไง
กยังไม่มีชื่อ น่าจะ
เพลงฮิตมากเลยคุณพี่ก่รุณาฟังให้จบ
ใช
ชอบเพลงนี้เราชอบกรุณาฟัง
ฟัง
ฟัง
ประมาณนั้นใช่ไหมดิฉันจะตามแต่ดิฉันก็เงียบเพราะว่าร้องไม่เป็น
เอออะไรอย่างเงี้ย เด็กเด็กที่บ้านชอบฟังกันอืม
แล้วไม่ดิฉันชอบมั่นใจว่ายังโสดนะได้ยินไม่ได้ยินดิฉันได้ยินไว้ก่อนนะ
อืม อืมอ่ะ ยังไง
ก็พี่แจมก็ต้องทาน
จริงๆมันผู้ชายต้องดูแลตัวเองด้วยเอออย่าปล่อยตัวเองใช
อย่างที่คุยไปเมื่อสักครู่อย่าปล่อยตัว่เองแล้วมันจะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าแก่ง่ายตายช้าเหมือนผู้หญิงนะคุณแก่แล้วแก่เลยนะผู้ชายบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าจะมา
เออ อืม
ให้สวยเหมือนสตรีอย่างนางเราเนี่ยมันลำบากเพราะอะไรรู้เปล่า
ไม่เพราะว่าผู้หญิงเราคุณพี่ผู้หญิงเราอะประจำเรามีประจำเดือนใช่ไหมเราทุกเดือนเนี่ยเราสามารถ
ใช่ ระบบการ
ขับเลือดขับของเสียออกได้แต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่มีนะเออ
ถ่ายเท ใช่ ผู้ชายไม่มีไม่เท่าไหร่นะผู้ชายดื่มเหล้าดื่มเบียร์เอ้ยดื่มเหล้า
ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายมีแต่ทำอะไรขับอย่างอื่น <laughs> ไม่ใช่ของเสียขับอย่างอื่นออกมา
อ๋อถ้ามีหลายคนนะ ถ้าอยากมีกำลังวังชาเยอะๆนั่นทานนิวเกซีไลฟ์พลัสเลย
ถูกเบต้ากลูแคนกับผงพลูคาวเป็นส่วนผสม
ได้ทั้งผิวได้ทั้งป้องกันเชื้อ ไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่เข้ามาเดี๋ยวนี้โรคเข้ามาเยอะนะหลายประเทศมีเชื้อ
อ่า ใช่ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียล่าสุดมีเชื้อไวรัสตัวใหม่น่ากลัวมากคุณผู้ชม
โอ้ เหมือนไข้หวัดนกใช่ไหมคุณพี่
ใช่ก็ใกล้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่
อืม
มันใหม่เรื่อยๆดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าประเทศเขาเลี้ยง
แล้ว
เชื้อไวรัสไว้หรือไง
คือเขาบอกว่าคือต้องมีภูมิคุ้มกันอะเป็นโรคเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหม
สร้างภูมิคุ้มกันไว้ก่อน
สิบ 10วันหรือ14วันเนี่ยถ้าอยู่รอดก็คือรอดแต่ถ้าไม่รอดก็คือตายใช่ก็คือเสียชีวิตใช
ถ้าไม่รอดตายทันที ใช่ ดิ่ฉันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับงูพิษหรือว่างูเห่าฉกอะนะถ้าเกิดไปไม่ถึงโรงพยาบาลถ้าใครหลับนี่ก็เสียชีวิตก่อนอันนี้ก็
อืมอืม คือไม่มีภูมิไม่มี
โอ้โหลุ้น
เขาเรียกอะไรนะวัคซีนรักษาไม่มียาป้องกันอะไรใดๆทั้งสิ้น
ใช
นอกจากภูมิคุ้มกันในตัวเองในร่างกายของเรา
่ ค่ะค่ะจริงๆเรามาคุยพลูคาวกันนิดนึงดีกว่าที่มีส่วนผสมนะจริงๆหลายๆประเทศนะคะเขาก็โดยเฉพาะประเทศจีนนะคะใช้พลูคาวเนี่ยค่ะเป็นตำรับยาผงนะคะต้องบอกว่าตำรับ
เออ ค่ะ
ยาผงรักษาโรคมะเร็งค่ะเขาใช้คำนี้เลยนะคะโดยเฉพาะในส่วนของประเทศจีนค่ะผงพลูคาวนะคะรักษาโรคมะเร็งค่ะ
อืมฮึ
แล้วก็ประเทศเกาหลีค่ะรักษาโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เส้นเลือดแข็งตัวแล้วก็มะเร็งค่ะดูแล้วคล้ายๆกันไหม
อืม ใช่
ค่ะ
อีกประเทศหนึ่งคือประเทศญี่ปุ่นและอินเดียนะคะ
ค่ะ
ใช้เป็นยาลดไข้ขจัดสารพิษค่ะรักษาแผลในกระเพาะอาหารภูมิแพ้แล้วก็อาการอักเสบต่างๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะของไทยนะคะเราก็มีผลงานวิจัยเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะนะคะสถาบันวิจัยสมุนไพรกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะกระทรวงสาธารณสุขนะคะพบว่าค่ะปัจจุบันการจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับประโยชน์ของพลูคาวต่อระบบภูมิคุ้มกันมีมากมายหลายฉบับเลยทีเดียวนะคะซึ่งสรุปได้ดังนี้ค่ะออกฤทธิ์กับการยับยั้งแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็ง
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งนะคะพลูคาว
ค่ะ
ยับยั้งทำลายเชื้อไวรัสค่ะ
ค่ะ
นะคะรวมถึงพลูคาวต้านสารอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านการอักเสบค่ะก็ต้องบอกว่าทั้งหมดมี 20 ข้อ
จริงๆ 20 ข้ออืมอ่านไม่หมด
มันเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่เราสองคนบอกไปว่ามันป้องกันแล้วก็รักษาโรคต่างๆได้โดยเฉพาะมะเร็งชัดที่สุดนะคะก็มีผลงานของหลายประเทศของจีนแล้วก็ของไทย
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะของ
นะคะแล้วก็เกาหลี
เกาหลี
นะ
อินเดียรวมทั้งญี่ปุ่น
สรุปแล้วครบหมด
เออญี่ปุ่นและอินเดียใช่คือ
นะคะ ค่ะ
ตัวอย่างคือโรคที่สำคัญสำคัญรักษายากๆอย่างเงี้ยเราเอามายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งก็เฉพาะแก้ผงพลูคาวนะยังไม่นับรวมของ
อืม เบต้ากลูแคนนะ
เบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนจริงๆเยอะมากเลยนะ
เบต้ากลูแคนคุณพี่ได้ความงามด้วยได้หน้าเด็กด้วย
ก็ นะคะ ก็เสียดายเวลาหมดพอดีเดี๋ยวมาคุยกันเบรกหน้าดีค่ะโดยเฉพาะคุณสมบัติเบต้ากลูแคนตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
ค่ะ
การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมี
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะ
ค่ะช่วงที่สองของรายการ
ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะแหมดิฉันกระดิกให้แล้วนะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ เออไม่ได้
ไม่ใช่กระดิกนะกระดิก
คดี
ทำมือให้เรียบร้อยยังกับหมาหางกระดิ่งเนาะ
อ่ะ เบรกนี้คุณพี่
ค่ะ
ผู้ชายของเรา
เดี๋ยว
เพราะเราชอบผู้ชายของเรา
หลังไมค์เนี่ยแย่งกันแล้วนะมาริโอ
มาริโอเมาเลอร์
เราชอบเขาแค่ยืนเฉยๆไม่ต้องแสดงเราก็ชอบเขาบอกก็ตีบทไม่แตกเราก็ชอบมีอะไรเปล่า
เราก็ชอบ หล่อมีอะไรบ้าหล่อ
<laughs> หลายคนบอกมาริโอแสดงหนังไม่เคยได้รับรางวัลเพราะว่าแสดงไม่เก่งแต่เราชอบ
เออเป็นไง
มีอะไรไหมใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ว่าอะไรเขาบอกมาริโอปลื้มบินเซี่ยงไปเซี่ยงไฮ้รับรางวัล
เออ
อะไรคุณพี่
แต่งตัวด
แต่งตัวีดีเด่นของเอเชียเลยนะ
เห็นไหมบ ทไม่ดีแต่เขาแต่งตัวดีไม่ต้องยอมรับนะ
หน้าตาดีบุคลิกภาพดีหล่อโอ้ยพอแล้ว
จ บไหม
พอแล้วจบไม่ต้องอะไรแล้ว
happy ending เลยไม่จำเป็นต้องไปคุยมาก
จะจ้างปะล่ะจะจ้างไหม
คนไหนที่จะไปว่าเขาเนี่ยไปดูตัวเองก่อนนะ
ไม่เขาจะมาเป็นพระเอกระดับนี้เหรอนี่อะไรเนี่ยเราอวยสุดฤทธิ์
<laughs> เราจะไปปกป้องแทนนักข่าวเนี่ย
อ่ะ
<laughs> เราเป็นแฟนคลับคนที่สี่นะ
เขาบอกเตรียมบินไปสิงคโปร์ค่ะแล้วก็มี มาทาบทามให้ถ่ายหนังอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเพราะว่า
ยังไม่ได้บอกว่า character เล่นยังไง
ยังติดถ่ายละครที่ไทยอยู่
เห็นไหม
เรื่องล่าสุดกับ
อืม
กำลังถ่ายทำกำลังจะลงจอแล้ว
อืม
กับพี่ณเดชน์ กับยาย่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นญี่ปุ่น
แล้วมาริโอไป
ฟันดาบชงชิงชงชิง
เหรอกลายเป็นตัวโกงแล้วเนี่ย
ไม่มี <laughs> ก็พระเอกสองคนอะไรตะวันสักอย่างอะไรสักอย่าง
ดิฉันสงสัยใครเป็นตัวโกงอย่างเงี้ยไม่เอารับไม่ได้
นี่พระเอกสองคนนะ
<laughs> รับไม่ได้
ณเดชน์ก็เสียดายมาริโอก็โอ๊ย
เออเขา
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็ ไปเดินแบบที่เซี่ยงไฮ้ก็กระแสตอบรับก็ดีครับ ก็แฟนคลับเขาก็มาให้การต้อนรับเหมือนเดิมครับ ก็น่ารักเป็นงานของที่เซี่ยงไฮ้เขาเป็น ไปรับรางวัลด้วยอะไรเงี้ยครับเป็นรางวัลแต่งตัวแบบว่าดีอะไรเงี้ยครับผมของเอเชียอะไรประมาณนี้ครับเราไปร่วมงานแล้วก็ไปรับรางวัลด้วยครับครับผมก็ดีใจครับก็ขอบคุณด้วยครับที่เขาเห็นว่า เราก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่เขาเห็นว่าเรามี taste ที่ดีหรืออะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณครับก็รู้สึกดีใจมากครับแฟนคลับ คราวนี้โอไปเซี่ยงไฮ้ครับแฟนคลับก็พอสมควรครับแต่ก็จะไม่เยอะเท่าเมืองอื่นๆที่โอเคยไปครับเพราะว่าเมืองอื่นๆคือไม่นั้นเขาต้อง เมืองจีนใหญ่มากครับพี่เวลานั่งมาเขาก็ไกลมากอะไรเงี้ยครับบางคนก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนนั่งมาก็มาหาที่ airport อะไรเงี้ยครับเขาก็ให้การตอบรับดีครับเขาก็มาแบบมันก็จะมีงานแบบให้เดินพรมแดงก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีแฟนคลับเขาก็จะมารอที่พรมแดงกันเยอะเลยครับเขาก็จะเรียกว่าหมาลิเอ้าหมาลิเอ้าอะไรเงี้ย ครับผมชื่อโอฮะ ก็เป็น เป็นงานพวกหนังพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คุยอยู่แต่ว่าโอ้ก็ยังติดละครที่เมืองไทยอยู่ด้วยครับหนังสิงคโปร์รับไปแล้วครับก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะบินไปครับ character ก็เป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่สิงคโปร์เป็นนักเรียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แอบชอบรุ่นพี่อะไรประมาณนี้ครับบอกได้ประมาณนี้
ชื่อเรื่องพอจะบอกได้ไหมคะโอ้ค่ะ
ชื่อเรื่องยังไม่สรุปครับ
ไปถ่ายทำนานขนาดไหนครับ
ครับก็น่าจะไปเป็นช่วงๆครับก็จะไปประมาณแบบ7 วันอะไรเงี้ยครับ10 วันอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาครับ ระยะเวลาก็ประมาณหนังเต็มที่ก็ประมาณ20 วันครับ20 คิวครับครับก็เตรียมตัวก็มีไป read through บทอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ ตัวนักแสดงโอก็ยังไม่ได้เจอครับก็คงจะได้ไปเวิร์กช็อปที่นู่นครับ
ค่ะต้องบอกว่าพระเอกในดวงใจ
เสียงก็หล่อหน้าตาก็ดีผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
ดิฉันนึกว่าดิฉันเสียงดังเปล่าเลยก็จะพูดกับพี่มาริโอ
พูดถึงพี่มาริโออยู่
ห่างกัน2 รอบ3 รอบไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ยังไงก็หล่อคุณผู้ชมเนาะ
หล่อๆอย่างเงี้ยเขาต้องดูแลตัวเองแล้วนะ ใช่ไหม
จริงๆดารานะเขากินเป็นกะละมังเลยไม่ใช่พี่แช่มแช่มรำเรานะ
เคยดูพี่โดมปะล่ะ โอ้โหเป็นกำเป็นแบบ เต็มมือ
ดิฉันเคยเจอลูกชายของผู้บริหารท่านหนึ่งนะในอดีตที่เขาอายุหน่อยๆนะเชื่อไหมว่าเขาดำก็ดูไม่หล่อดูผอมก็ลง ก็กินวันหนึ่ง18 เม็ด
แล้วยังไงคะ
สูงปี๊ดขาวจั๊ว
คือคุณพี่มันก็ต้องอยู่ที่บัตเจ็ตเงินในกระเป๋าด้วยนะบางทีอ่ะ
ก็
ไปกินตามเขาก็ไม่ได้
หลายแสนนะคุณผู้ชม 7-8 แสนนะ
เราก็ต้อง